สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฆ่ากันมันไปเลยเอ้าไอ้น้องเข้าเซิร์ฟ อ่ามาเราจะมาเล่นกันไปตีตี เราสร้างกันเอง เฮ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง กินไปแดกแอปเปิลกัน อุ้ย แอปเปิล เออแอปเปิลเออมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยกระตุก
มึงต้องกลัว
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย ไป เอาเอาโอ้ย นี่ต้องฆ่าไอ้อองไอ้อองโกง นี่ใครวะเนี่ยใครลงระวาย
เอ้ยเออ
นู่นไอ้อองอยู่นู่น อุ้ยกระเด็นเลยฮะ
เอ้ยอัว
อ้ายเอ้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 ย
เขาพูดนะจ๊ะ
โอ้ย กระเด็นเลยว่ะ หมาเก่งนักจะกินแอปเปิ้ลดิไอ้ดึงลม
โอ้ย
เว้ย กูกันเลย
ใครเนี่ย
กูไม่รู้เรารู้ฆ่ากันมั่วซั่วเลย โอ้ยเต็นเลยว่ะ
ของกูเป็นตัวไปเว้ย กินแอปเปิ้ลทองทุกคน
แดกแอปเปิ้ล
ไปเลยนะ
ได้เวลา ออกลงนี่อะซุปเปอร์ฮีโร่
อุ้ยยังตีตกลาวาเลย
อ่ะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเอ่อหลุดออกมานอก map นะครับ แล้วผมก็หาที่กลับไม่เจอแล้ว อ๋อนู่นไงนู่นไงเจอแล้วเจอแล้วแม่งตีกูกระเด็นออกมาเลยว่ะ นี่กูต้องฝ่าฟันสไปเดอร์แมน creeper ใช่ไหมเนี่ย นี่มะเจ้าหนู กูฆ่ากับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูฆ่ากับสไปเดอร์แมนก็ได้ เอ้ยฆ่ามัน เอ
อุ้ย้
ย creeper creeper สวัสดีน้องเปอร์ แอปเปิลจ้า มาหาพี่สิจ้าแอปเปิล
โอ้ยมีแอปเปิ้ลทั้งห้าห้า
สวัสดีน้องเปอร์มาระเบิดเลย แม่งไอ้กูกระเด็นไปไกลเลย เอาระเบิดซ้ำอีกที นั่นแหละ ว้ายซอมบี้ซอมบี้อุ้ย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  แม่งเอ้ยใครก็ตกซอมบี้ทิ้งไอ้ น้องวัว
หมดสิฮะ
ปิดแล้วเปิดด้วยปิดโหมดซอมบี้เปิดด้วย
หมอนยำเลยนะ
เปิดโหมดซอมบี้แบบ แบบโหดๆเลย อุ้ยเราจะขึ้นบ้านยังไงเนี่ย
จัดการไอ้อ๋องจัดการหมาอ๋อง
มาแล้วเทพเจ้า อุ้ยแม่งเล่นยาว่ะ ไออองติดยา
ยาบ้า
ไออองติดยา
ของฝาก
ไออองติดยา
เฮ้ย
ไออองติดยา
กูมีปืนทองเยอะมากโยศ
เอออะไรกูจะฆ่ามันเอ้ย
ต้องฆ่ามันก่อน
โอ้ย
แดกปืนทองอยู่เดียว อย่าเพิ่งมาเก็บของนะหลุด เอ้ย
เย้ในอยู่เถียงก็ได้ยาแล้ว
เย้ในที่สุดเราก็กินน้ำทอง ถ้าอยากได้ยาแล้วต้องเข้ามามันจะบินเลยนะ แต่เอาเงินไม่ใช้ของ
แอปเปิล
กวนไม่เกิดไอ้เหี้ยหนึ่ง
ค่า ไม่เป็นไรเว้ยก็มีปืนทองเยอะด้วย
ไอ้หนึ่งอยากกินหมด กินข้าวอย่างนี้
นี่แอปเปิลใครจะเอาเหี่ยวเอง
ของเขา เฮ้ยของฉันนะ
ไออองมาไออองไออองไอออง
โอ้ยเหี้ย
ของเขา
โทษครับลูกครับ
โอ๊ย
แม่งโคตรมันเลยว่ะ ใครใครใครแม่งเออเลยวะดิ ตีลูกจะขามอย่างนี้
เข้านรกกัน ไอ้เหี้ยหนึ่ง
แม่
อุ้ยมันโยนยา
เก็บยา
มันโยนยา
เฮ้ยเย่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 
เราต้องหนีเข้านรกแล้ว อุ้ย creeper แม่งนอกด้วยฮะ
เร็ว
ถ้าเกิดมันเข้ามาไล่จ้วงเราในนรกอะ
โอ้ ย
ลงแก๊สนะครับอุ้ย ทำไมโดนแต่ไอ้ออง
ไม่ไปแล้ว
อ้าวเออขณะนี้เด็กหมดไปคนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าบ๊ายบายแล้วนะ
เฮ้ยเอาดิ มันต้องรอ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ไล่ฆ่าเลยเว้ย
เอาเหรอ โอ้ยต้องกรีดกรีดต้นทองก่อน
โอเคต้องรอไป
แมปสร้างเองนี่มันขนาดนี้นี่
เขามีดาบเป็นชาร์จไม้อยู่นะ
ชึบโดดชึบเข้าไปเราต้องคายอองให้ได้
นั่นมีสิ่ง
ไอออกที่โกงอ่ะเขาตายอย่างเดียวเลยอ่ะ
เราต้องฆ่าอองให้ได้นะครับท่านผู้ชม
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
เราต้องฆ่าอองให้ได้อ้าวตอนนี้อุ้ยใครแม่งตีตูดกูแล้วเนี่ยเอาตกลาวาตายเลย เฮ้ยไม่ตายเว้ย ไม่ได้ออก พอดีว่าพอเราเข้ามาในนรกปุ๊บแม่งก็ส่งเราออก ไม่เนาะ ขึ้นขึ้นขึ้นชึบชึบชึบ มึงตายเอ้าเฮ้ยไปไหนวะ ทำไมจะคนออกวะเนี่ย
อุ้ย หลุดจากแมปเลยอะ
อุ้ย
นั่นมีสิ่งมากมายที่ต้องจัดการ
มีแต่คนฆ่า อองอ่ะทำไมต้องโกงด้วย
ไงเราเห็นแล้ว เราจะไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหแม่งตีไกลมากอะ โกงอย่างนี้มันจะหนุกไหมเนี่ย
ไม่หนุก
ขึ้นไปทางนรก
โง่ประตูเปิด ปิด ปิด
เดี๋ยวกูจะไปบนเทพีของลาวา จะสร้างขึ้นมา เอาแม่งเฮ้ยกูยังไม่ทันได้ขึ้นเลย ตีกูบินแล้ว
ต้องมาให้เครื่องอุ่นก่อนนะ
แล้วอยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยชาร์จเข้าแล้ว
อยู่ไหนวะนะ เออไอห่าแล้วกูตายแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย มึงอยู่ไหนกัน ไหนวะ เห็นพวกมึงเลย อุ้ยใครตกลาวาตาย แล้วกูจะหาไอ้นั่นเจอไหมนะอุ้ยเจอแล้วแม่งตีแรงมากเลยนะ นั่นครับท่านผู้ชมนั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่นโอ้โหกระเด็นกระเด็นเลยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาเออเออเอ้ยเออเออเออเอาเอาอ้าวอ้าวมองไม่เห็นแล้ว โอ
อย่าออง้ใจยำลายอ่ะ
ย ใช้ยา
จะไม่เล่นนะ
เดี๋ยวแดกแอปเปิลก่อนนะครับ
แดกกันปะนั้นแดกกันปะนั้น
แล้วกูก็แดกแอปเปิลอีก พอละแดกอันเดียวก็พอละไอ้ไก่
ทำไมหนูเทียบทองเยอะกว่าใครเนี่ย
กูโดมึงมาไง กูโดเด็กมาไอ้เป็นทองของเรา
ถ้าหนูออกคือหลุดทั้งเซิร์ฟเลยใช่ปะ
ใช่ yes
มือไฟมาแล้วมือไฟ
ซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยแล้ว
ช่วยก็ได้
อองไปไหนอะ อุ้ยแม่งขี้โกง คิดว่ากูจะไม่สู้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ย
ดีมึงให้ยาฮิวเนี่ยอยู่ไหน โอ้ยมันจะฮิวถึงไหนฮะกูไม่ได้หิว บอลเอาแอปเปิลเปล่า มามาเอาในกล่องนี้
เอาดิ
ถือไว้ให้ อุ้ยกระเด็นอีก ต้องฆ่ามันให้ได้อุ้ย อ้าว ทำไมมีอยู่สามคนวะ อ๋อมีเด็กคนนึงอุ้ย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  แม่งเอ้ย ว้าย คนนามสกุลมนุษย์เว้ย อยากตายไหมฮะ บินอีกมึงอ่ะ บอลโทษโทษเพื่อนไอ้น้องอุ้ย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  ข้างล่างนี่ก็มีอะไรให้กูได้แล้ว หมดเกลี้ยงแล้ว มีอะไรอยู่ข้างล่างอีกไหมเนี่ย แอปเปิลอยู่ในนี้ไหม โอ้ยเจอแอปเปิล
ฆ่าเยียอองได้เลย
ฆ่าได้แล้วเหรอ
ยัง
ไหนอองอยู่ไหนอะ
นู่นน่ะ
โอ้ยแม่งเล่นยาอีกแล้ว
ยัง
กูตายเพราะยาบ้าทุกรอบเลยเนี่ย โอ้ยตายแล้ว
ยาหมดยาหมด
ดีแล้วเออ อยู่ไหนวะ เก่งนักหยาบสิ เองสู้ดิ ใครใครซัดกู โอ้ย
อยากกันไฟแล้วเว้ย
เปลี่ยน skin เถอะ
จะเปลี่ยน skin ทำไมอันนี้ศึกผู้หญิงสู้ผู้หญิงเว้ย กูให้ผู้หญิงมาเลยกูฆ่ากูสวยแล้วไอ้ ศึกหญิงสู้หญิงครับ
โอ้ย
ศึกหญิงสู้หญิงโอ้ย โอ้ยกูใช้เวลาเปิดดี เอาอยู่นิ่งก่อนอยู่นิ่งก่อน อ้าวสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับการตายเออจะตายแล้วเออตายแล้วเออขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไหนวะจบตรงไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย